แต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นแบบเพิ่มแพ็กเกจนี่นะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ เป็นซีรีส์ชุดแต่งนะคะ CCR นะคะ ขนาด 20 นะคะ เป็นแบบแวมไพร์นะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ลูกหมูนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะคะปทุมธานีค่ะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1นะคะ 6 ปีซ้อนค่ะ วันนี้นะคะลูกหมูจะพามาดูนะคะ 4 ประตู XLT เกียร์ธรรมดาค่ะ ค่าตัวของเขานะคะเพียง 800,000 นะคะ 89,000 บาทนะคะ มาในเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เทอร์โบเดี่ยวค่ะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้ แต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นแบบเพิ่มแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจก็คือมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะ เบรกอัจฉริยะนะคะ รักษาระยะเลนนะคะ พร้อมเปิดไฟนะคะ แบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือ 800,000 นะคะ 89,000 นะคะ บวกไปอีก 40,000 นะคะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะเพิ่มแพ็กเกจเพียง 30,000 บาทเท่านั้นค่ะ แพ็กเกจนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มนะคะ แต่สามารถนะคะบวกกับยอดจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ วันนี้ลูกหมูจะพามาดูนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 เนี่ย ปีนี้ต้องบอกว่า Next Gen เนี่ยเขาจัดเต็มแค่แบบราคาพื้นๆ 889,000 ที่ยังไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะ เขาก็ให้สเปคนะคะ มาจัดเต็มกว่าปีก่อนหรือว่าดีกว่าปีที่แล้วนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราแบบอยากได้แบบสเปคนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ที่เพิ่มขึ้นเหมือนสไตล์ Wildtrak นะคะ ก็ลูกหมูแนะนำนะคะ ให้เพิ่มแพ็กเกจไปค่ะ นี่นะคะเป็นกุญแจ keyless นะคะ อย่างนี้เห็นไหมเอ่ย เป็นกุญแจ keyless นะคะ แค่เราเอากุญแจไว้ในกระเป๋านะคะ เอามือนะคะล้วงนะคะ แตะนะคะ ก็สามารถเปิดรถได้นะคะ และนี่ก็คือสเต็ปไฟนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นไฟตัว C นะคะ ที่มี daylight เนี่ย ปีนี้เนี่ยมี daylight มาให้ตอนเวลาที่เราวิ่งรถกลางคืนนะคะ เราจะ safety นะคะได้ดี รถคันอื่นเนี่ยจะมองเห็นเรานะคะได้ง่ายดายเลย แล้วก็ไฟที่เป็นรูปแบบใหม่เนี่ยค่ะ จะส่องสว่างในเวลากลางคืนนะคะ สามารถนะคะเปิดปิดไฟนะคะ หรือว่าปรับไฟสูงต่ำเนี่ยได้อัตโนมัติเลย เขาจะทำงานแบบเป็นไฟเนี่ยเห็นไหมคะ ข้างๆนี้นะคะ ทั้งหมด 3 จุดนะคะ ไฟเนี่ยมันจะสะท้อนเข้า เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็พุ่งออกมานะคะทำให้รถเนี่ยมองเห็นได้ชัดนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างกระจกมองข้างนะคะ คันนี้มันเป็นคันแต่งนะทุกคน ปกติเนี่ยเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นแบบสไตล์รังผึ้งใช่ไหมคะ โลโก้ฟอร์ดเล็กๆ แต่ว่าลูกหมูเปลี่ยนค่ะ เป็นเหมือนแรปเตอร์นะคะ เป็นทรงตัวหนังสือนะคะ ฟอนต์ 3D FORD นะคะ แต่ก็ทำให้มันมีลวดลายค่ะ โดยการติดสติกเกอร์นะคะ เป็นแบบ USA นะ แต่บอกว่าข้อเสียของการติดสติกเกอร์นะ พอเวลาที่เราใช้ไปเนี่ยอาจจะมีลอกบ้างนะคะ มันไม่ได้สู้แบบว่าปั๊มไปเหมือนที่ลูกหมูรีวิวในคลิปก่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะ แต่แล้วแต่ความชอบลูกค้านะคะ ตอนที่เราล้างรถเนี่ยเราอาจจะต้องถนอมตรงนี้นิดนึงในกรณีนะคะ ติดสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ไฟ LED นะคะ 3 จุดนะคะ ลูกหมูให้เป็นสีส้มนั่นเองค่ะ ในเวลากลางคืนเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ คนที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยก็เห็นรถเราใช่ไหมคะทำให้รถเราปลอดภัยในเวลาที่เราวิ่งในที่มืดนะคะ แถมเราถ่ายรูปตอนคืนเนี่ยสวยมากๆนะคะ ไม่มีกล้องรอบคันนะคะ ในรุ่นของ XLT นะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถนะคะติดกล้องเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถติดกล้องนะคะ แบบแรกก็คือแบบกล้องหน้าได้ก็คือติดในส่วนของด้านนู้น แต่ถ้าลูกค้านะคะเลือกแบบรอบคันเนี่ยลูกหมูก็มีนะคะ แบบเซตนะคะ รอบคันให้อีกด้วยค่ะ เป็นซีรีส์ชุดแต่งนะคะ CCR นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่าสเกิร์ตด้านหน้านั่นแหละทุกคน เป็นสเกิร์ตสไตล์ออฟโรดนะคะ เว้นเซ็นเซอร์นะคะให้ เพราะว่าแบบเพิ่มแพ็กเกจนะคะมันจะมีเซ็นเซอร์หน้านะคะ เราต้องเลือกชุดแต่งนะคะ ที่สามารถนะคะใช้งานได้จริง และนี่นะคะก็เว้นนะคะ ช่องไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกปีนี้ยังเป็นไฟหลอดอยู่นะคะ ไม่ใช่ LED นะคะ สกูปนะคะใส่ให้เป็นทรงฟิตนะคะ ยังเป็นเหมือนแบบของเดิมเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าลูกหมูจัดการทำสีค่ะ ให้มันดูมีสีสันนะคะ สีเดียวกับตัวรถสลับกับสีดำนะคะ สกูปแรดหรือว่าสกูปฟิตนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างทีเนี้ยปกติในเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นซุ้มล้อ 3 นิ้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจัดซุ้มล้อให้ 6 นิ้วนะ ให้รถดูโปร่งนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นเซตเดียวกับชุดแต่งนะคะ CCR นั่นเองนะ มันจะไม่ใช่เหมือนชุดแต่ง F Sport นะคะ ถ้าชุดแต่ง F Sport เนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไฟทับทิมตรงนี้ต่างกันนะคะ กับรุ่น F Sport ที่ลูกหมูรีวิวไปนะคะ ล้อแม็กนะคะลูกหมูจัดการเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นล้อขนาด 20 นะคะ เป็นแบบแวมไพร์นะล้อแม็กยอดนิยมนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ที่ลูกหมูใส่ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นลบ 18 ก็คือมันจะหุบเข้าไปอีกทำให้รถเนี่ยเราดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนเวลาวิ่งในท้องถนนเนี่ยคือแบบที่นี่อเมริกานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ยางนะคะใส่ให้เป็นยางเรดาร์นะคะ R7 นะคะ MT นะคะ MT ก็เป็นยางมัดแต่ทุกคนอาจจะมีเสียงในเวลาที่เราวิ่งนะแต่ดังไม่มากนะคะ สามารถนะคะลุยทางออฟโรดได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในเมืองเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสู้ AT ไม่ได้นะคะ เป็นยางเรดด้านะคะ Renegade นะคะ R7 นะคะ MT นะคะ ขนาดยางนะคะอยู่ 315 นะคะทับ50 นะคะ R20 ค่ะ คันนี้นะคะทำการนะคะยก 2 นิ้วให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่น XLT เนี่ยเดิมๆเนี่ยล้อเนี่ยเขาเป็นขอบ 17 ใช่ไหมคะพอเราใส่ขอบ 20 เนี่ยต้องยกนะ เพราะว่าถ้าไม่ยกใช่ไหมคะ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือว่าเวลาที่เราใช้งานรถนะคะมันจะติดซุ้ม มันจะไม่เหมือน Wildtrak ถ้า Wildtrak เนี่ยเราสามารถใส่ขอบ 20 โดยไม่ต้องยกได้นะคะ อันนี้คือประมาณนี้นะคะ ช่วงล่างนะคะเป็นโช้คนะคะ นอกแชสซีเวลาที่เราเข้าโค้งนะคะ หรือว่าเวลาที่เราวิ่งบนท้องถนนนะมันจะยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ แล้วก็นุ่มนวลนะคะกว่าปีที่แล้วนะ อันนี้ฟอร์ดเขาเคลมมาเลยนะคะ ตรงนี้เป็นครอบแก้มนะคะ เขียนว่าเทอร์โบค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ สัญลักษณ์ XLT เป็นสีโครเมียมใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ สวยๆเลย อันนี้ไม่ได้แต่งนะคะทุกคน กระจกมองข้างค่ะ ตรงนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีกล้องนะคะ ติดอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยแต่งเสริมนะคะ แบบที่ลูกหมูบอกนะ สเต็ปกล้องรอบคันเนี่ยก็สามารถนะคะ ติดด้านนี้ได้นะคะ กระจกนะคะ เป็นแบบ safety ทุกคน พอเวลาที่มอเตอร์ไซค์อะค่ะ ชนเนี่ยกระจกมันก็จะหักแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักหรือจะแตกเลย เวลาที่เราจะเปิดรถเนี่ยเราเอามือสอดเข้าไป แล้วก็อย่างนี้นะคะอันเดี๋ยวลูกหมูล็อกก่อน มือสอดปุ๊บ เห็นไหมคะอันนี้คือเปิด เวลาที่เราล็อก และนี่นะคะก็คือล็อกแล้วนะคะ อันนี้เป็นระบบ keyless นะคะ ยังไม่พอปีนี้นะคะ เราสามารถนะคะสตาร์ทรถบนมือถือได้นะคะ หรือว่า Ford Pass นั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยค่ะทุกคน พอเรา มีมือถือนะคะ1เครื่องนะคะ โหลดแอปนะคะ Ford Pass เป็นแอปรองรับของ Next Gen นะคะ ปีนี้เราสามารถนะคะสตาร์ทรถได้ในมือถือนะคะ ในระยะไกลนะคะ แล้วก็เราสามารถนะคะดูตำแหน่งของรถหรือว่า GPS นะคะ ของรถได้ว่ารถอยู่ที่ไหนนะคะ อันนี้ safety มากๆนะดีนะ ถือว่าสมมุติว่ารถเราเนี่ย โดนขโมยนะ ก็เราสามารถนะดูตำแหน่งรถได้นะคะ แต่ว่า Ford เนี่ยน่าจะขโมยยากนะคะ เพราะว่าเป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะคะ เพราะว่าเขาวัดรอบกุญแจนะก็เป็น safety นะคะของ Ford แล้วเรานะคะสามารถนะเวลาเรา service นะคะ ในโทรศัพท์เนี่ยก็จะบอกเลยว่ารถเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างน้ำมันเครื่องนะคะเหลือเท่าไหร่อันนี้เหมาะกับผู้หญิงนะคะ ที่แบบว่าดูห้องเครื่องเนี่ยไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็แนะนำนะคะ แอปนี้นะคะสามารถนะคะเชื่อมต่อได้หลายเครื่องค่ะ ประมาณนี้นะคะ บันไดข้างนะคะ ออกแบบให้เป็นดีไซน์ Next Gen นะคะ มันก็จะแบบการลื่นไถลนะคะ เป็นลวดลายแบบใหม่ค่ะ ทุกรุ่นนะเป็นแบบนี้นะคะ เว้น Raptor เนาะ Raptor จะไม่ใช่แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังอันนี้เขาเอาไว้ติด roll bar ค่ะทุกคน ปกติเนี่ยลูกค้าเนี่ยซื้อรถฟอร์ดไปเนี่ยก็จะไปเจาะเพิ่มปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ฟอร์ดเขาเจาะมาให้แล้วนะคะ แต่ว่ามาในคอนเซปต์ที่เดิมๆนะคะ พอเวลาเราจะใส่หรือเราจะถอดเนี่ยสะดวกสบายมากนะคะ พอเวลาเราถอดแล้วเนี่ยถอด roll bar รถเราเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นข้อดีนะคะ แล้วก็ฟอร์ดเขาเคลมว่าด้านหลังนะคะ สามารถบรรทุกได้1 ตันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้บรรทุกมากกว่านี้นะคะ สามารถเสริมแหนบด้านล่างได้นะคะ ปีนี้นะคะ ใส่ rack ไม้ได้นะคะ รุ่นนี้ไม่ใช่ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะทุกคน ลูกหมูไม่ได้ใส่กระบะ liner ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องครับเดี๋ยวพี่ขอแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมันจะเป็นแบบไม้บรรทัดนะคะเซ็นอันนี้ลูกค้านะ ส่งรูปรีวิวมาให้ดูแล้วลูกค้าที่รับรถ Next Gen ไปนะคะเขาก็เอาที่คีบมาตรงนี้เลย พอคีบไปปุ๊บลูกค้าก็โชว์เลื่อยไม้ดูข้างหลังเลยเหมือนสไตล์ต่างประเทศนะคะทำงานนอกบ้านนะคะอันนี้ก็เหมาะมากๆนะคะรุ่นนี้นะคะไม่มีปลั๊กไฟนะคะทุกคนรุ่นที่มีปลั๊กไฟเนี่ยคือรุ่น Wildtrak ตัวท็อปขึ้นไปนะคะ ยังไม่มีแบบ แพ็กเกจเพิ่มนะคะสำหรับปลั๊กไฟ ไฟส่องกระบะท้ายย้ายจากข้างบนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เพราะเวลาที่เราใส่ roll bar เนี่ยมันจะได้ไม่บังไฟเหมือนปีก่อนๆนะเขาก็ย้ายจัดการย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ครีบฉลามนะคะเสาอากาศนะคะปีนี้เป็นครีบฉลามทรงนี้นะเราไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะแล้วเขาก็จะมีเสาอากาศเนี่ยแถมให้อีกต่างหากนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นกล้องนะคะติดโลโก้นะคะเหมือนตัว Wildtrak นะคะ กล้องเนี่ยจะเป็นแบบ Full HD แล้วก็เป็นแบบ Wide นะคะเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยมันจะแสดงบนหน้าจอทัชสกรีนนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์บอกระยะนะคะเตือนกันชนอีกด้วยค่ะแต่พอเราเพิ่มแพ็กเกจปุ๊บเนี่ยมันก็เลยให้เตือนกันชนด้านหลังมานะคะทั้งหมด4จุดนะคะ แบบนี้เลย ถือว่าคุ้มนะเพิ่ม 40,000 แต่ได้ของเดิมจากโรงงานนะคะเบรกอัจฉริยะหรือว่า lane keeping รักษาระยะเลนอ่ะเราไม่สามารถไปติดข้างนอกเพิ่มเติมได้ถ้าเพิ่ม 40,000 บาทแล้วได้สเปคนี้นะคะลูกหมูคิดว่าโอเคนะ 900,000 กว่าบาทเองรวมกันนะคะฝาท้ายนะคะก็ออกแบบนะคะเป็นสไตล์อเมริกานะคะหลายๆคนนะคะใจผิดว่าฟอร์ดเนี่ยเลียนแบบค่ายอื่นนะลูกหมูว่าไม่ใช่นะถ้าย้อนดูนะคะเมื่อของต่างประเทศนะคะอเมริกาเนี่ยเขาทำฝาท้ายแบบนี้บุกเบิกนะก่อนนะแต่ว่าเนี่ยเพิ่งเข้าไทยนะคะหลายๆคนเลยเข้าใจผิดว่าเราทำเลียนแบบค่ายอื่นหรือเปล่าไม่ใช่นะคะฟอร์ดเป็นผู้บุกเบิกนะคะตัวหนังสือนะเป็นแบบบุ๋มลงไปนะคะก็คือเขาปั๊มมานั่นเองค่ะ ลูกค้าส่วนมากอาจจะติดสติกเกอร์แบบแต่งเพิ่มเติมสมมุติว่ารถเนี่ยสีน้ำเงินก็อาจจะแต่งเป็นสีดำแดงนะคะตรงคำว่า Ranger นะคะ ไฟท้ายเนี่ยยังเป็นไฟหลอดนะคะ เป็นไฟหลอดเหมือนเดิมสัญลักษณ์ของ Next Gen นะคะ และเขียนว่า Ranger ตรงนี้นะคะ บันไดนะคะอันนี้เพิ่มมาลูกค้าหลายๆคนก็ว้าวนะแบบว่ารถฟอร์ดมันสูงเนอะแล้วยิ่งคันนี้มันยกมาอีก2นิ้วนะคะตรงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะพอเราแบบจะขึ้นเนี่ยมันก็ง่ายนะคะและนี่นะคะก็คือห้องโดยสารนะคะ ของ Next Gen XLT เกียร์ธรรมดานะคะ XLT เกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้เนี่ย คือห้องโดยสารมันก็เท่ากันแหละ นี่นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะคะใช้โดยการ คีบนะคะ เพื่อทำการถอยหลังนะคะ อันนี้เป็นเกียร์รูปแบบใหม่นะคะ ตรงกลางมี wireless charge นะคะ ถ้าต่ำกว่ารุ่น XLT เนี่ยจะไม่มี wireless charge แล้วนะทุกคนนะคะ แล้วก็หน้าจอ touch screen นะคะ แบบ 10 นิ้วที่ลูกหมูบอกว่าสามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะคะ แล้วก็เป็นระบบ sync ใหม่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีโหมดนะคะ ปิดเซ็นเซอร์นะคะ ในกรณีที่เรารำคาญนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่ารถเนี่ยวิ่งใกล้กันค่อนข้างเยอะบางทีเรารำคาญเสียงเซ็นเซอร์แล้วก็ปิดได้เดี๋ยวเราดูเอง แล้วก็การลื่นไถลนะคะเขามีให้ค่ะ แต่กรณีที่เราต้องการซิ่งเราก็ปิด ตรงนี้นะคะ มีโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากจูงนะคะ ตรงนี้พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะแสดงบนหน้าจอนี้นะคะ เป็น Full HD Multi แบบใหม่นะคะ ให้ใหม่หมดเลยลูกหมูนึกว่ารถสปอร์ตเพราะแนวทางแบบเขาเรียกว่าดีไซน์เนี่ยมันครบมากๆเลยนะคะสำหรับปีนี้มันเกินคำว่าราคา 800,000 กว่าบาทนะคะสำหรับสเปคที่เขาให้มานะคะ ปีที่แล้วถ้าใครจะเอาชาร์จ wireless charge ต้องเสีย 13,000 บาทนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ ฟรีให้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ทั่วไปค่ะเบ็ดเตล็ดนะคะ วางแก้วค่ะ ตรงนี้นะคะที่ใส่สัมภาระนะคะ มีที่เขาเรียกว่าชาร์จด้วยนะ ปีที่แล้วไม่มีปีนี้มีให้ค่ะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ เป็นกระจกนะคะ ไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัตินะ เราต้องนี่กดตรงนี้เองนะคะ เป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็มีที่เสียบกล้องนะคะ เราจะได้เดินสายเขาเรียกว่ามันไม่พลุงพลังอะค่ะ อันนี้เขาก็มีให้ เพราะว่ามันเป็นเซตเดียวกับชาร์จ wireless charge นะคะ มาในส่วนของตรงกลางนะคะ ตรงกลางก็นี้เป็นมีไฟในห้องโดยสารด้านหลังก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ตรวจจับนะคะ สิ่งมีชีวิตในรถสมมุติว่าขโมยขึ้นรถเราเนี่ยตรงนี้ตรวจจับแล้วรถร้องเลยนะคะ อันนี้ที่ใส่แว่นนะคะ ของท่านผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็น่าจะชอบแบบไปตีกอล์ฟกันอะไรอย่างเงี้ย ด้านนี้นะคะ ไม่มีกระจกนะคะ ด้านนี้มีนะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะ accessory เล็กๆน้อยๆนะคะ จุดเล็กๆที่ฟอร์ดเขาให้มานะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ เบาะนะคะ เบาะ manual นะคะ เป็นแบบผ้า เวลาที่เราจะออกไปต่างจังหวัดนะที่ไหนเราก็ปรับเบาะนะคะ จากด้านนี้นะคะ แล้วก็ปรับนะคะ พวงมาลัยขึ้นลงนะคะ ดึงเข้าไป ดีกว่าปีก่อนเพราะปีก่อนเนี่ยเขามีแค่2ทิศทางนะคะ บนนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ล็อกความเร็วนะคะ มีล็อกความเร็วให้เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ตรงนี้สั่งการด้วยเสียงนะคะ มันจะรับเสียงเราตรงนี้แต่เราไม่ต้องเงยหน้าพูดนะทุกคน พูดปกตินะคะ แต่ตัวรับเสียงในไกลๆหรือว่าไมค์นั่นเองนะคะ ด้านขวานะคะ control ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะ ปีนี้นะคะเป็นแบบกดสตาร์ทแล้วนะคะทำงานคู่กับ keyless นะคะ ไม่ต้องเสียบกุญแจหลุมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ปรับในส่วนของไฟหน้านะคะ อัตโนมัตินะคะ สูงต่ำนะคะ ซ้ายด้านขวานะคะ ไม่มีที่วางแก้วกาแฟนะ ถ้าจะมีที่วางแก้วกาแฟต้องเป็นตัว Wildtrak ขึ้นไปนะคะ Wildtrak ที่เป็นตัวล้านกว่าขึ้นไปนะ ที่จับแบบใหม่นะคะ ที่ฟอร์ดออกแบบมานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสไตล์รังผึ้งนะ เชื่อว่าปีนี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาการหักนะคะ ในการเปิดแรงแค่ไหนลูกหมูก็การันตีนะว่าไม่หักระบบนะคะ เปิดปิดเป็นระบบ central lock นะคะ เปิดปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ใช้ที่เดียวกับตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจกนะคะเป็นออโต้นะคะ ซ้ายขวานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ manual นั่นเองค่ะ มีถุงลมนิรภัยนะคะ ด้วยกันทั้งหมด 6 ลูกนะคะ เยอะกว่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วมีแค่ 2 ลูกเท่านั้นนะคะ และนี่นะคะก็คือรุ่น XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาแบบเพิ่มแพ็กเกจนะคะ ย้ำอีกทีค่ะ ราคาเดิม 889,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเพิ่มแพ็กเกจนะคะ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะคะ เบรกอัจฉริยะนะคะ แล้วก็รักษาระยะเลนนะคะ บวกเพิ่มเพียง 40,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ ลูกหมูนะคะ ให้โปรไปนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจนะสามารถโทรมาที่เบอร์ 094 ค่ะ 995 นะคะ 9990 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนใครชอบนะคะ กดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ